สรุปเรื่อง พี เอช พี จัดทำโดย ดิฉันนางสาวกชพร มาธุระ รหัส ศูนย์สามห้า ปวชสองทับสอง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ สรุปเรื่อง พี เอช พี พี เอช พี คืออะไร ทำความรู้จักภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้รับความนิยมกันค่ะ พี เอช พี คืออะไร ทำความรู้ คือภาษาคอมพิวเตอร์ในลักษณะ Server Side Script โดยลิขสิทธิ์อยู่ในลักษณะ Open Source ภาษา พี เอ ใช้สำหรับจัดทำเว็บไซต์ และแสดงผลออกมาในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล โดยมีรากฐานโครงสร้างคำสั่งมาจากภาษาซี ภาษาจาวา ซึ่งภาษา พี เอช พี นั้นง่ายต่อการเรียนรู้ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของภาษานี้ คือให้นักพัฒนาเว็บไซต์สามารถเขียนเว็บเพจที่มีการตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว การแสดงผลของ พี เอช พี จะปรากฏในลักษณะ เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งจะไม่แสดงคำสั่งที่ผู้ใช้เขียน ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่ พี เอช พี แตกต่างจากภาษาในลักษณะไคลเอนต์ไซด์สคริปต์ เช่น ภาษาจาวาสคริปต์ ที่ผู้ชมเว็บไซต์สามารถอ่านดูและคัดลอกคำสั่งไปใช้เองได้ นอกจากนี้ พี เอช พี ยังเป็นภาษาที่เรียนรู้และเริ่มต้นได้โดยมีเครื่องมือช่วยเหลือและคู่มือที่สามารถหาอ่านได้ฟรีบนอินเทอร์เน็ต ความสามารถการประมวลผลหลักของ พี เอช พี ได้แก่ การสร้างเนื้อหาอัตโนมัติ จัดการคำสั่ง การอ่านข้อมูลจากผู้ใช้ และประมวลผลการอ่านข้อมูลจากดาต้าเบส ความสามารถจัดการกับคุกกี้ ซึ่งทำงานเช่นเดียวกับโปรแกรมในลักษณะ ซี จี ไอ คุณสมบัติอื่น เช่น การประมวลผลตามบรรทัดคำสั่ง ทำให้ผู้เขียนโปรแกรมสร้างสคริปต์ พี เอช พี ทำงานผ่าน พี เอช พี พาสเตอร์ โดยไม่ต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์หรือเบราว์เซอร์ การแสดงผลของ พี เอช พี ถึงแม้ว่าจุดประสงค์หลักใช้ในการแสดงผล เอช ที เอ็ม แอล แต่ยังสามารถสร้าง เอ็กซ์ เอช ที เอ็ม แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ได้นอกจากนี้ สามารถทำงานร่วมกับคำสั่งเสริมต่าง ๆ ซึ่งสามารถแสดงผลข้อมูลหลัก พี ดี เอฟ เพจ โดยใช้ เอ็ม ไอ เอ็น จี พี เอช พี มีความสามารถอย่างมากในการทำงานเป็นประมวลผลข้อความ ความเป็นมาของ พี เอช พี ความเป็นมาของ พี เอช พี พี เอช พี เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยโปรแกรมเมอร์อเมริกันได้คิดค้นสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาเว็บส่วนตัวของเขา โดยใช้ข้อดีของภาษาซี และได้สร้างส่วนติดต่อกับฐานข้อมูลที่ชื่อว่าแบบฟอร์มล่าม เอฟ ไอ รวมทั้งสองส่วน เรียกว่า พี เอช พี เอฟ ไอ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น พี เอช พี มีคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเขาเกิดชอบจึงติดต่อขอเอาโค้ดไปใช้บ้างและนำไปพัฒนาต่อ ภายหลังมีความนิยมขึ้นเป็นอย่างมาก ภายในสามปี มีเว็บไซต์ที่ใช้ พี เอช พี เอฟ ไอ ในติดต่อฐานข้อมูลและแสดงผลแบบไดนามิก และอื่น ๆ ห้าหมื่นไซต์ การใช้งาน พี เอช พี มากขึ้นโดยในปลายปี หนึ่งเก้าเก้าหก พี เอช พี ถูกนำไปใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เว็บทั่วโลก และเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย ๆ ต่อมาก็มีผู้เข้ามาช่วยพัฒนาอีกสามคน พี เอช พี ใช้งานยังไง ทำอะไรได้บ้าง พี เอช พี ใช้งานยังไง ทำอะไรได้บ้าง พี เอช พี พี เอช พี สามารถทำงานในสิ่งที่โปรแกรม ซี จี ไอ สามารถทำได้ และทำได้มากกว่าด้วย ยกตัวอย่างเช่น การเก็บข้อมูล การสร้างเนื้อหาที่เป็นลักษณะไดนามิก การส่งและรับคุกกี้ เป็นต้น พี เอช พี สามารถทำ สคริปต์ของ พี เอช พี จะถูกใช้งานในสามรูปแบบใหญ่ ๆ ได้แก่ สคริปต์ของ พี เอช พี จะถูกใช้งานในสามรูปแบบใหญ่ ๆ ได้ หนึ่ง สคริปต์ พี เอช พี ที่เซิร์ฟเวอร์เป็นลักษณะการเขียนโค้ดรูปแบบการใช้งานดั้งเดิม และนิยมใช้กันโดยจะต้องมีส่วนประกอบสามส่วน เว็บเซิร์ฟเวอร์ และเว็บเบราว์เซอร์ โดยจะทำการประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์และแสดงที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา สอง สคริปต์แบบคอมมานด์ไลน์ เป็นลักษณะการเขียนโค้ดที่ไม่จำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์หรือเบราว์เซอร์ในการใช้งาน สอง สคริปต์แบบคอมมานด์ไลน์ การ สาม การเขียนแอปพลิเคชันสำหรับคอมพิวเตอร์ เหมาะกับโปรแกรมเมอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้งาน พี เอช พี และต้องการใช้งานฟีเจอร์ พี เอช พี ขั้นสูง การ สิ่งที่ต้องการก่อนเริ่มใช้ พี เอช พี สิ่งที่ต้องการก่อนเริ่มใช้ พี เอช พี คำสั่งภาษา พี เอช พี นี้จะต้องเขียนอยู่ระหว่างข้อความ ยกตัวอย่างเช่น โค้ดที่ให้แสดงคำว่า เฮลโลเวิลด์ ในหน้า เอช ที เอ็ม แอล ข้อดีของโปรแกรม พี เอช พี ค่ะ ข้อดีของโปรแกรม พี เอช พี ค่ะ ข้อดีของ หนึ่ง มีระบบที่ถูกพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ถือได้ว่ามีเครื่องมือที่มีคุณสมบัติและฟีเจอร์ที่ทำให้เพลิดเพลินได้ และยังมีฟรีอีกด้วย มาในรูปแบบโอเพนซอร์ส หนึ่ง มีระบบ สอง เป็นภาษาเขียนโปรแกรมได้แบบรัดกุม จะไม่พบปัญหาเมื่อเข้าไปใช้งาน พี เอช พี พร้อมทั้งมีกระบวนการติดตั้งที่ค่อนข้างจะง่าย ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดค่า ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลานานแต่อย่างใดค่ะ สาม บำรุงรักษาได้ง่าย นับได้ว่าเป็นภาษาการเขียนโปรแกรมที่สามารถบำรุงและซ่อมแซมได้ง่าย ผู้ใช้สามารถทำการอัปเดตได้ตลอดเวลาค่ะ สาม บำรุงรักษาได้ง่าย นับได้ว่าเป็นภาษาการเขียนโปรแกรมที่ ข้อเสียของโปรแกรม พี เอช พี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  หนึ่ง ยังมีการแข่งขันที่สูงมาก การที่ภาษา พี เอช พี ได้รับความนิยมพร้อมทั้งมีชุมชนที่เลือกใช้เป็นกลุ่มขนาดใหญ่ จะส่งผลทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นได้เช่นกัน หนึ่ง ยังมีการแข่งขันที่สูงมาก สอง เหมือนง่ายต่อการโดนแฮ็ก ภาษา พี เอช พี ยังเป็นภาษาที่ใช้เขียนโปรแกรมที่มีคนจำนวนมากเข้าถึง ทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่จะถูกแฮ็กได้เช่นกัน สอง เหมือนง่ายต่อการโดนแฮ็ก ภาษา พี เอช พี ยังเป็นภาษาที่ใช้เขียน สาม ถูกมองว่ามีชื่อเสียงน้อยมาก สำหรับใครที่มองหาการใช้งานภาษาการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ไม่ควรที่จะเลือกใช้ พี เอช พี ถึงแม้ว่าจะถูกนำมาใช้งานด้วยระบบที่ง่ายและสะดวก แต่ยังสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ตลอดมา ยังคงมีหลายคนที่พากันโต้แย้ง พี เอช พี เป็นที่มีชื่อเสียงน้อย จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ